เดี๋ยวนี้คุณได้ทำคลิปไหมเนี่ยคุณกู๊ด คุณได้ทำคลิปไหมเนี่ย อ่ะ เหรอ อ๋อ อะไรนะเกอะไรนะนอตอะไรนะนอตนอต ใครคือนอตไอเฮีย ไม่ใช่ครับใครพิมพ์นะ นี่ไม่สนใจว่ายังสนใจเลยเอาไม่ใช่ครับ ขออนุญาตโพสต์ลงกลุ่มคนตาบอดนะครับ โอ้โหเสียดายว่ะได้ก่อนเอาไว้ว่าก่อนโกคูไม่ออกว่ะ เอ้ยน็อตไม่ใช่น็อต ก็อยู่ในใจอ่ะเออ เฮ้ย <laughs> เฮ้ยคุณเอาอันนี้มาจากไหนอ่ะซีเครตอ่ะ ใครโทรมาเพื่อนโทรมา เหรอเพื่อน มาแล้วครับเฮีย พร้อมลั่นครับ หาคนแบกหาคนแบกอะไรเงี้ยน็อตแบกพี่ได้ปะ น็อต <laughs> เอ็งมีตัวอะไรบ้างอะน้อง ฮะ เจ้าโอ้โหไม่น่าใช่นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ เอ้ยมามาภูมาแบกพี่หน่อยมา น้อง
จริง จริงจัดจัด
อยากลงแบบตรงประตูอะไรเงี้ยเฮีย เอ้ย น็อตมีตัวโหดป่ะน็อต
มา
น็อตมีตัวโหดป่ะ
กากล้วน
น็อตแอบมองนิวทุกวัน
ไม่มีเลยพี่ ไม่มอง
เองโดนโหดปั๊บช่วยแบกหน่อยดิ เองทำกรอีโวเอ้ยลง challenge มาน็อต ทำไมเองตัวเองมันกระตุกอ่ะ
เฮ้ย
หรือเน็ตพี่ปิงอ่ะ
อ๋อเน็ตผมไม่ดีพี่
อ๋อ
เน็ตผม
ไม่ภูเล่น challenge ไหม เยสเวล160อ๋อ53เลย
พี่เก่งจังเลย
ๆอืม
โหดูตัวพี่มีแต่ตัว meta เก่าอ่ะสมัยยุคสุโขทัยอ่ะแต่ก่อนอ่ะ สมัยเกมยังไม่โดนลบอ่ะ ไม่เล่นได้กี่คนเนี่ย
แล้วถ้าโดนลบอ่ะ
มันโดนลบไปแล้วอ่ะ
พี่ดูคลังตัวผม
ไหนน้อง ดูไม่ได้เลยไหนแชร์จอเลย ฮะ เอาดีๆ <laughs> เองใส่ตัวก่อน เฮ้ยคนนี้ใครอ่ะ เพื่อนเองเหรอน็อต น็อตเพื่อน่
ไม่ใช
เหรอ มา
ใช่
challenger challenge มา ได้แล้วมั้งเนี่ย ได้เพชร85มีใครจะเล่นไหม
ไม่ลงอีเวนต์ใหม่แล้วพี่
อีเวนต์อะไรอ่ะเฮีย อีเวนต์ประตูอะนะ
ก็อีเวนต์ คริสต์มาสอะพี่
พร้อมลงฮะ
อ๋อที่ได้
เอ้ยไม่ใช่
secret อ่ะเหรอ พี่ลงไปแล้วอ่ะ
อ่า
พร้อมลงก่อแดกฮะ
มันนานอ่ะมัน30 นาทีอ่ะ หรือเปล่า
อ่า
ไม่รู้ฝั่งนั้นเป็นไงแต่ฝั่งนี้สอบภาคกลางฮะเพิ่งสอบเองเหรอ
เรียวแบกเกนิวนักเกแบกเอง
คุณอิง คุณอิงเพิ่งสอบเองเหรอ
พร้อมก่อแดกฮะ
เออใครมีตัวก็ช่วยแบ่งหน่อยนะเฮีย
โอเคไมเกนิว
ครับโอเคครับ ฮะ เฮ้ยภูช่วยแบ่งหน่อยนะ มาสตาร์ทเลย ที่มีแต่เคนบาจิอ่ะ
นิ่ง
โอเคพาแพ้
ฮะ ไว้ก่อนแล้วกันถ้าแบบเนี้ย
โอ
เฮ้ย
โอเคพาแพ้เหมือนกัน
เบลมา เบลมาในออตา บูมเมอร์บูมเมอร์
เดียวปะ
ดูตัวผมตึงสุด
ตัวอะไรอ่ะฟิเซอร์เหรอ
นี่ นี่นี่ตัวนี้ตึงสุดลูฟี่
ไหนอ่ะไหนอ่ะ
<laughs> ลูฟี่ฮอตฮอต
เฮ้ย จอยคิด
ฮอตฮอย
ขออนุญาตฟาร์มตังนะครับ
จะ <laughs>
จอยคิด
ตัวฮอตัวฮอ
ใช่เหรอ
โลฟี่
ผมวางไอเจนโซแซดให้
ตัวก็ถอดเลย แต่แค่นี้ผ่านแล้วไม่อยากจะโม้ อืม
สวย
เนี่ยผ่านแล้วผ่านแล้ว
ขออนุญาตนอนขออนุญาตนอนตีพุงรอแล้วกัน
<laughs> ไอ้เหี้ย
<laughs>
อย่าง
ตัวผมตึงสุด
ตัวไหนเฮีย
เออเนี่ยหรอ ธรรมดาไปต้องดูลูฟี่สุดกังนี่ <laughs> damage 200โคตรแรง ตัวแร damage 200
ตัวอะไรอะ
แรนะเว้ย
เอามาจากไหนอะ
หืม
เอามาจากไหนอะ
ก็สุ่ม
เหรอ
<laughs>
โอ้โหดูท่าต่อยมันดิเฮ้ยยังไม่น่าเป็นงั้นอ่ะหน้าโคตรหล่อ พี่หน้าโคตรหล่อ
โหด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 เอาโคตรโหดเลยเนี่ย
ลัฟฟี่หน้าโคตรหล่อนะไม่ต้องขอผมขอฟาร์มตั้งก่อนผมช่วยวาง
เนี่ยบอกเลย โคตรโหดบอกเลยเนี่ย
จุ้ยบับว่ะ เซิร์ฟพี่ผม
ตัวผมตี19ตึงสุด
สุ่มได้ mythic ใช่นี้เอ้าใช่เหรอครับตัวอะไรครับ เอาดีทำไมผมสุ่มได้ก่อนนะเอ้ยนั่นเซิร์ฟรวมนี่หว่า ใช่ไหมครับ ได้ตัวอะไรครับกิมจอปะ คนดู อ้าวทำไมไลฟ์หมุนวะเนี่ย
อืม
โอเคนึกว่า bug นึกว่าไลฟ์หมุน
และให้หมุน
นึกว่าไลฟ์หมุน
และ โอ้โห
ตัวผมตี19ถึงสุดฮะ
damage 19
นี่มันฟิเซอร์นี่หว่าใช่ปะ
Damage น็อตเยอะ
ไหนอะน็อตน็อตคือตัวไหนอะนี่เหรอเอ้ยน็อต น็อตมีตัวนี้ด้วยเหรอ
ใช่
น็อตมีตัวนี้ด้วยเหรอ
โหดโหดลูฟี่โหด
มันชื่อว่าครีมเหรอ ครีม
ใช่
ไหนอะ
ผมได้ตั้งแต่เวล2
เฮ้ยอ่ะเฮ้ยเอามาจากไหนครับเนี่ย
เอ้ย โหดจัด โหดจัดอย่างนี้ต้องแบกแล้ว
จริงโหดจัด อีโวยังเนี่ยน็อต
อย่างนี้ต้อง
น็อตชี่น็อตยังเหรอ
ยังพี่ ยังเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยลูฟี่โหดสุดแล้วไม่อยากจะโม้เนี่ย damage 1,200เนี่ย
เฮ้ยถือว่าตีเร็วนะตีเร็วนะ
โหดโหดโหด
3 วิ
โหดมากไม่อยากจะโม้ บอกเลยโคตรเก่ง
อ่ะวางเลยแล้วกันวางเป็นอิชิโกะ ปรับเป็นล้านนะครับ damage not เยอะ เอาดีเฮียน็อต อ่ะพร้อมละ วันนี้พี่ก้องไม่อยู่อ่ะ
มี
ถ้าพี่ก้องอยู่ว่าจะชวนพี่ก้องแบบ
ว่าโคตรตึงเลย
ลง challenge ใหม่อ่ะ เอ้ยไม่ใช่ดิอีเวนต์ใหม่
ให้เขาแบกว่างั้น
ใช่เขาโอ้โหแบบความรู้แบบแน่นๆอ่ะเขาแบบเหมือนเป็นอาจารย์อ่ะ
ใช่ เกมเอปล่อยไปก่อน ตอนนี้ตามไม่ทัน เกมอื่นเดี๋ยวเจอกัน
จริงตามเขาไม่ทันเลยเพิ่งมาเล่นอ่ะตามแบบตามไม่ทันจริงอ่ะ แบบเออ่ะใช่
ตามไม่ทันใช่
ผมเพิ่งกลับมาเล่นเอง
เกมนี้ปล่อยไปก่อน เกมใหม่เดี๋ยว
ตอนแรก ตอนแรกคิดว่ามันแบบรหัสมันจะโดนลบไงแบบตอนแรกแบบมันโดนลบอ่ะคิดว่าแบบมันจะให้เล่นใหม่แต่พอกลับมามัน นี่ได้เฉยแต่ว่าผมก็ไม่มีตัวใหม่ที่เอาไปเล่นด่านอื่นมีตัวเก่า ไอเซนเลยแล้วกัน
รอตายอย่างเดียวเลยนะแม่ง
เอาตาอัปเดตยัง
อะ ยังเลยแค่แม่งบิดนู่นบิดนี่ไม่รู้
เหรอ พี่จะลง
บิดซ้ายบิดขวาบิดหน้าบิดหลังเนี่ย
พี่จะลง ลายใหม่ครับเดี๋ยวช่วยมันมีอันลงแบบลงอะไรแล้วได้ตัวได้ของดีๆไหมครับ ผมอยากลงนั่นแหละ คนดูช่วยแนะนำหน่อยครับ โอ้โห ไหนเลื่อนดูออตาหน่อยเฮ้ยมันบอกว่าอะไรเนี่ย ไอ้ฟุต ฟุตตี้บอกว่าอะไร เขาจะทดสอบในสัปดาห์หน้าจะประกาศให้ทราบเมื่อเริ่มทดสอบ เออดี
สัปดาห์หน้าก็คือสัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้แหละ
เหรอ
แต่มันยังไม่ประกาศอะไรเลย
อ๋อคือมันโพสต์นานแล้วป่ะ คือมันไม่
บิดซ้ายบิดขวาบิดหน้าบิดหลังอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ทำอะไรเลยอะ
บิดเข้าป่าบิดเข้าเขา ก็มีแต่อีเวนต์ใหม่เท่านั้นครับได้ครับตอนนี้แล้วคนดูแบกผมไหวไหมครับ <laughs> ผมนี่ค่อยมีตัวโหดเลยนะ
ภูกิจ sent an image file.
เฮ้ยส่งอะไรมา อ้าวดีภูเก็ต ผมโอ้โหผมสุ่มตัวหน้าตู้อะนึกว่าจะออกกิมจอหรือไม่ก็โกคูอะมันไปออกอันนั่นเฉยเลย
เคพ่องหยอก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 
ฮะ ฮะ อะไรนะเฮีย อะไรนะ
ก็ AI มันอ่านอย่างเนี้ย
หยอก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 
เอาอะไรได้ละ AI มันอ่านอย่างเนี้ย จะเอาอะไรกับ AI อะมันอ่านอย่างเงี้ย หยอกหยอกหยอกมาแล้ว
อุ้ยทำไมกระตุกอย่างวะนึงนะคอมค้าง คอมค้างไปไหนวะนึงนะ
งาม อืม